สวัสดีพี่น้อง ตื่นมาเช้าๆ อากาศเย็นๆ หนาวๆ อากาศมีหมอกตกคลุมเป็นบางส่วนพี่น้อง ฝนตก มีหมอกเป็นบางส่วน อากาศเริ่มหนาว ตอนนี้ค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มเย็นแล้ว เพิ่นผิงไฟ สวัสดียามเช้าๆ เช้าวันพฤหัสบดี วันที่ 28 เดือน 12 หรือเดือนธันวา ปี 2023